ไอออนซัว
โอเค
ตีไม่เป็นชุบเอาอย่างเดียว
ไอ้รถ
ทำไมเหมือนยิ่งชุบแม่งยิ่งตายวะเนี่ย
ไอ้ลุงบานเช้า
เอาว่าไงลูก
ลุงแม่งไม่ตีเลยเหรอลุง
<laughs> ชุบอย่าง
ลุงแม่งชุบอย่างเดียวเลย
support นะ support ตีไม่เป็น
เฟี้ยวดีลุง
ต่อปะ
ไปครับลุงไปครับผมไปด้วยดีลุง
เอ็งชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่ออีโซเกครับ
อ๋อไอที่ว่าเขาพูด it's okay เมื่อกี้กันเหรอ
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือชื่อเองเหรอ
เคยเห็นใน TikTok ไหมล่ะลุงอีโซเกอ่ะ
รู้อยู่ที่ว่า
มันจะมีรหัสด้วยอ่ะลุงเคยเห็นป่ะ
รู้กันอยู่รู้กันอยู่รู้กันอยู่
นั่นแหละ รู้ๆกันแล้วไม่พูดเยอะนะลุงเนาะ
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะโอเครู้มือนะรู้มือลุง
<laughs> โอเคไอเรามาสองคนจะไหวไหม
แม่ เพื่อนผมกำลังตามมาครับลุงลุงชื่ออะไรนะ
รู้ ชื่อบานเช้าไอ้นี่ไป
วิ่งไปลุงเราอยากขับรถเว้ยมันไม่ได้ลุงเข้าใจป่ะต้อง warm up ก่อนเราต้องวิ่ง warm ขาเข้าใจป่ะ
ได้เรามีวอลคายไหมแบบตะโกนตอนเรียกศึกอะ
ไลออน
มินเนียน
สู้
มินเนียนไปเลยไอเชื่อจือชุบจะผมชุบเอง
ได้เดี๋ยวผมครบให้ไลออนสู้
โอเค
เฮ้ยไม่ขึ้นไม่เหมือนที่คุยกันไว้อะไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอะลูกโอ้ย
อีโซเกะอัพ
เยอะผมด้วยลุง
นี่ไง อัพปอง
เด้งเด้งหน่อยลูกเด้งหน่อยลูก หน่วย support หน่วย support มาแล้วจ้า ตีไม่เป็นชุบเอาอย่างเดียว
ไอ้รถ
ทำไมเหมือนยิ่งชุบแม่งยิ่งตายวะเนี่ย
เฮ้ยลุงครบอยู่ลุงนี่ครับ
สวยสวย
อยู่ไหนอะลุงไอ้ลุงบ้านเช้า
อยู่ดีอยู่ดีชุบอยู่ลูกกูไม่ตีกูเน้นชุบอย่างเดียวมาดิ
สวยเลยลุงสวย
ไอ้หนุ่มก็ขยันลงกันจังเลยอะลูก
เฮ้ยตึงไปไหนอะอันเนี้ยเฮ้ยฮะใครอะ
ว้า
สวาย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไอ้ลุงบานเช้า
เอาว่าไงลูก
ลุงแม่งไม่ตีเลยเหรอลุง
<laughs> ชุบอย่าง
ลุงแม่งชุบอย่างเดียวเลย
support นะ support ตีไม่เป็น
เฟี้ยวดีลุง